นี่จ้า คือผลงานในคืนนี้ของหิมะ เขาเจ้ากำลังทำความสะอาดหน้าบ้าน เพราะหิมะมันหลายมันมื่น นี่ล่ะ ผลงานของหิมะตก อ้าว ช่วยกัน หน้าบ้านใคร หน้าบ้านใครก็ดูแลเอานะจ๊ะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ รถขับออกมายาก มื่น มันตะลืดตะลืดตะลืด เร่งเฮ็ดอ้าย เร่งเฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดมันก็สิมื่น รถก็สิออก แคนาดา ประเทศหิมะ อยู่ในกลางหิมะ ว่าพื้นความหนาวบ่ต้องถามหาดอก ถามว่าเย็น เย็นมาก เย็นน้อยส่ำใด บางเทื่อถ้าไผอยากกินเบียร์เย็นๆ นี่ บ่ต้องไปแช่ตู้เย็นดอก เอากระป๋องเบียร์ไปตั้งไว้หน้าบ้าน จัก 10 นาที 5 นาที 10 นาที หรือบ่โดนก็เป็นเย็นเจี๊ยบหรือเป็นวุ้นพุ้นล่ะ อาจจะบ่ถึง 10 นาทีซ้ำ ความเย็นของหิมะ อ่ะ ว่ากันไป แต่สำหรับดิฉันแล้ว เวลาออกนอกบ้านนี่ยองเอาเด้อ ยอง ย่างยอง ยอง บ่ยองก็บ่ได้ เพราะว่าหิมะอันขุยๆ จั่งซี้ มันย่างได้สะดวก แต่ถ้าหิมะแบบกึ่งสิละลายแหน่ บ่ละลายแหน่ มันเป็นใสๆ เฮามองเป็นคือน้ำนี่ โอ้ อันนี้มื่นจัง ถ้าก้นขี้ถังลงแล้ว มันเอาบ่อยู่แล้ว ต้องระวัง ไปไสลูกก็ต้องคอยเกาะแขน ย่างยองยอง ให้กับว่าเด็กน้อยหัดย่างใหม่พุ้นล่ะ ลำบากอยู่ ช่วงหิมะตกนี่ ไปไสมาไสลำบากแฮง แต่ที่สิดีเลิศประเสริฐศรีก็คือช่วงฤดูร้อน 4 เดือน เขาเรียกว่าซัมเมอร์ ซัมเมอร์ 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 ช่วงนั้นล่ะ ช่วง 4 เดือนนั่นล่ะ โอ้ ไปออกเที่ยวเมืองนั่นเมืองนี่ เห็นหลายอำเภอ เห็นหลายจังหวัด เห็นหลายรัฐ รัฐนั่นเป็นจั่งซั้น รัฐนี่เป็นจั่งซี้ จ้า ก็มีรสชาติอีกแบบหนึ่ง ช่วงอายุที่โรยรา ช่วงอายุที่เหลือน้อย ได้มาเห็นไกลๆ จั่งซี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาอยู่ดอก อาจจะคนอยากจะถามว่าอยู่ได้บ่ อยู่ได้อยู่ มักบ่ มักอยู่ แต่ก็บ่มักเท่าบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของดอก บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของคือประเทศไทยน่ะ แผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่น่ะ อุดมสมบูรณ์ได้หมากไม้หมากไหล มีกินมีอยากซุแนว ซุฤดูกาลมีหมากไม้ แต่อยู่นี่ก็มี แต่เป็นหมากไม้ของประเทศเพิ่น ฉันก็เป็นคนอีสานเนาะ มันก็ติดรสชาติใหญ่อยู่กับหมากไม้เมืองไทย มันก็เลยบ่คุ้นเคยกับหมากไม้ประเทศนอกเท่าใด แต่ก็มีอยู่บ้านเฮามีบักนัดเอย แอปเปิลเอย กล้วยเอย อันใดเอย แต่ว่ากล้วยทางนี้มันบ่แม่นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยอีอ่อง กล้วยอิหยังคือบ้านเฮา มันเป็นกล้วยแบบอีกแบบหนึ่ง ถามว่ารสชาติเป็นไง รสชาติมันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง มักเพิ่นมักโตเนาะ เพิ่นก็มักแบบหนึ่ง โตก็มักแบบหนึ่ง ว่ากันไป <laughs> เร่งเฮ็ดเด้ออ้าย เร่งเฮ็ดอ้าย ใกล้แล้วแล้ว หน้าบ้านใกล้แล้วแล้ว โอ้ เก่งจัง เอา จะหนีไปไส โอ้ ใส่ถุงมือก่อน บ่ใส่บ่ได้ สังเกตถุงมือลาวเด้อ ถุงมือลาวก็แข็งเป๊กเลย จับหิมะคักหลาย แข็งเกเร ถุงมือก็ได้ นี่ตกคืนเดียว ถ้าตกคักๆ แบบนี้อีกจักสองสามคืนนี่รับรองต้องเลาะขาโต้ยพุ้นละ อ่ะ ก็บ่เป็นหยัง ว่ากันไป ตามเหตุตามปัจจัยจ้า อ้าว คุณจิมมี่ คุณจิมมี่ก็มานั่งเบิ่งหิมะติลูก จิมมี่มานั่งดูหิมะเหรอลูก โอเค อ้าว นี่หิมะด้านหลัง ด้านหลังก็บ่แพ้ด้านหน้าคือกัน ว้าว เป็นจั่งใด ของที่ยังไม่เก็บก็คลุมด้วยหิมะ โต๊ะเก้าอี้เอย ร่มเอย เป็นจั่งใด นี่คือด้านหลังของบ้าน มีสนามเด็กเล่นนิดๆ หน่อยๆ ปกคลุมไปด้วยหิมะ นี่คือเมืองหิมะจ้า ที่แคนาดา ของวันที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2024 จ้า ว่ากันไป มาเด้อ มาหนาวนำกันอยู่แคนาดาเด้อจ้า บายบาย บายบาย